นะครับ ก็เดี๋ยว 3D CAD เนี่ยก็คือคนที่มาเรียน อันที่2เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้เปิด Public
อืม
กะว่าจะส่งให้เครือข่ายก่อน แล้วก็
อืม
ค่อยเปิด Public ตอนนี้เรียนฟรีนะครับที่ฉะเชิงเทราแล้วก็ ท่านก็จะเป็นเรื่องการเอาสแกนเนอร์มาสแกน 3 มิติ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น 3 มิติ รูปปั้นขึ้นรูปอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
คือถ้าสนใจก็จะเรียนเชิญด้วย
ซึ่งคอร์สอบรมเนี่ยภายหลังเราก็จะทำเป็นเหมือนกับการสะสมหน่วยกิตเก็บเครดิตเอาไว้ด้วย
อืม
แล้วก็ เมื่อพร้อมที่เราจะได้รับปริญญาเราก็สามารถเอา รายวิชาพื้นฐานเอา
เดี๋ยว
ไอตัวที่เราอบรมแล้วก็สะสมหน่วยกิตเนี่ยเอามาทบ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 กัน แล้วก็เพื่อให้ได้เป็นปริญญาในตอนท้ายด้วย
อืม ดูดีมาก
แล้วก็มีบางอันนะครับที่เราได้ทุนจาก BOI บ้าง หรือไม่ก็บพคบ้างเนาะอย่างเช่นปีแล้วเนี่ยคณะวิศวะได้ทุนเพื่ออบรม
อืม
คนในโรงงานนะครับ 1,200 คนเนาะ ซึ่งเราอบรมไปแล้วนะครับ เข้าใจว่าที่ชลบุรีฉะเชิงเทราก็มีนะ
อืม
ซึ่งเราก็จะให้ center ที่เนี่ยเป็นศูนย์อบรม
ครับ
ซึ่งอบรมฟรี เพราะว่าบพคจ่ายใช่ไหมครับ แล้วก็ BOI เนี่ยเราก็หลักสูตรผ่านแล้ว เป็นหลักสูตรด้าน automation
ครับ
ครับ ก็อบรม 8 วัน ก็ตอนนี้เนี่ยกำลัง recruit คนสมัครอยู่เพราะว่า BOI บอกว่าขอรายชื่อคนสมัครเกินครึ่ง
อืม
แล้วก็จะเริ่มดำเนินการ แล้วก็จะรบกวนทางพี่ด้วยให้เข้าไปสมัครหลักสูตรนี้ของเราอะครับ
ครับ ครับครับ อืม
ซึ่งจะสอนอยู่ที่ฉะเชิงเทรา
อืม
แล้วก็จะได้เข้ามาเรียนนะครับ อันนี้ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เป็นหลักสูตรทางด้าน automation
แล้ว ข้อมูลหลักสูตรพวกนี้
เดี๋ยวผมส่งจะให้ยังไงดี
จะ รู้ได้ยังไงว่ามีเบอร์หลักสูตรนั้น
ก็จะส่ง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกระจายทาง
หลักสูตรนี้ตอนไหนช่วงไหน
เรากระจาย
สภาส่ง
จริง
ยังไงได้เนาะ
ให้ครับ
ๆ เดี๋ยวเราทำรายกลุ่มก็ได้นะครับพี่
มีให้อยู่มีกลุ่มอยู่สภาเรามีอยู่นะเดี๋ยวพี่เจ๋งส่งมาก็ถึงกันหมดนะจะอยู่ใน
ครับ
อ๋อ
โอเค
กลุ่มหมดครับ
ทางนี้เคยส่งให้พี่บำมินไปบ้างแล้วฮะที่เกินพี่ไปบ้างแล้ว
อ่าครับครับเดี๋ยวพี่ยามินก็น่าจะประสานงาน
เพราะอย่างบริษัทเกินกี่คนนะพี่ต้องอบรมทุกปีอยู่แล้วเนาะเราต้องอบรมประมาณพนักงานประมาณ60แล้วที่เข้าทีนึง
อืมใช่ครับ อืม
ที่ต้องอบรมไปแน่ๆ
อืม
อ๋อครับ
มันถูกบังคับด้วยกฎหมายด้วยมันมีกฎหมายด้วย
อืม เข้ากันหมดเข้ากันหมด
จริงๆ เดี๋ยวจะมีอบรม 8 วันของ BOI อะครับ อันนี้อยากให้รีบสมัคร
อืม
ก็คืออาจจะมีสมัคร 2 ขยักนะครับ ขยักแรกสมัครกับเราก่อน แล้วเราจะส่งลิงก์เข้าไปกรอกใน
อืม
BOI เพราะว่าจริงๆ
อืม
ถ้าส่งเข้าไป BOI มันก็จะหายไปเลย หาไม่เจอ
มันจะไม่รู้จำนวน
ครับก็เลยขอขยัก 2 ขยัก
อืม
แต่อันเนี้ยอยาก ต้องอบรม 1,800 คน
อืม
นะครับในปีนี้ ซึ่งทุกอย่างฟรีหมดนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องส่งเจ๋งต้องฝากส่งให้
อืม อืม
อยากให้ทางนี้ช่วยสมัครเข้าไปครับ
ครับ
มี info แล้วเนาะ
โรงงานหนึ่งกี่คนก็ได้
ครับครับ
ครับ
อืม
ก็ตรงนี้ก็จะมาอบรมที่ฉะเชิงเทราด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบริษัทมา donate แล้วก็เอาอุปกรณ์ทาง automation มาวางที่ฉะเชิงเทราแล้ว
อืม
ก็ทางพี่ๆก็ไม่ต้องไปถึง แต่ว่าบางอันต้องไปกรุงเทพ
อืม
แต่เพราะว่าบางอันของกรุงเทพมันพร้อมกว่า
อยู่วัดผาใช่ไหมพี่ที่ว่าตรงวัดผา
วัดผาครับก็
ตึกเดิมห้องเดิมนี่เลยห้อง
ใช่